4 King Toxic 4 King ที่มีคนเล่นเยอะที่สุด คนออนไลน์ 600 บวกต่อวัน ระบบแปลกใหม่เยอะ ไม่มี lag ไม่มีหน่วง รับประกันจากทีมงาน น้องๆ คนไหนกำลังหาเงินไปโรงเรียน นี่เลยกิจกรรมแจกเงิน OC สำหรับสายฟาร์ม รายละเอียดก็ตามรูปภาพนี้แจกกันถึง 15,000 OC ผู้เล่นใหม่ไม่ต้องกลัวไม่มีของเล่นนะครับเขาแจกกันเยอะมากนะครับ แล้วถ้ามาเป็นกลุ่มเนี่ยสวัสดิการเป็นกลุ่มก็มีครับน้องๆ อาวุธก็เท่าเทียมกัน ใครกำลังหาเซิร์ฟเวอร์เล่นมาที่นี่เลย 4 King Toxic ลิงก์ดิสอยู่ด้านล่างนะครับ หลังจากที่ผมนะครับย้ายจากเมืองจันทบุรีมาชลบุรี ร่างกายผมต้องการการพักผ่อนอย่างหนักผมทั้งทำความสะอาดบ้าน renovate ทาสีโอ้โห ผมทำทุกอย่างทุกวิถีทางนะครับ ตอนนี้ผมทำเสร็จหมดแล้วนะครับทุกคนเรื่องเรียนเรื่องแบบบ้านเรื่องอะไรผมเคลียร์หมดแล้วนะ เดี๋ยวจะมากลับมาลงคลิปเหมือนเดิมเอาละครับก็วันนี้อยู่ใน4 King ครับเพิ่มเติมไอ้เหี้ยนี่เป็นก็อดซิลล่าเหรอวะมึงเป็นก็อดซิลล่าเหรอ ผมอยากจะทำคลิปลงหลายวันแล้ว แต่ว่าผมไม่ว่างนะครับน้องๆ ติดภารกิจนะครับผมนู่นนี่นั่นอะไรหลายอย่างหลายสิ่งเลยนะครับ คือเนี่ยอันนี้คือผมเพิ่งทาสีเสร็จเลยนะ เพิ่งทำบ้านพี่สาวเสร็จแม่งยังเสร็จไม่สมบูรณ์ด้วย ยังไม่100%เลยนะครับ ก็คือพรุ่งนี้ต้องอีกวันนึงอะแต่ว่าผมก็ตั้งคอมติดเน็ต ติดแอร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมีมีดที่แรงที่สุดนะครับ ก็คือมีดกระต่ายอันนี้นะ ที่เขาเคลมว่าแอดมินบอกว่าแรงที่สุดในเซิร์ฟนะครับ คือทีเดียวตายเลยนะ ถ้า emo ถ้ามี emo ไม่รู้กี่ที <laughs> อันนี้ก็คือแต่ผมไม่ค่อยไอ้นี่ไงผมแทงแต่ emo ไงไม่ค่อยได้แบบ แทงใช้ damage สักเท่าไหร่ไอ้นี่จะเลื้อนนะนี่แต่ระบบเขาดีนะครับ ระบบเขาแบบกันรถชน ถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นนี่กระเด็นนะกระเด็นกระเด็นกระดอนอะแล้วก็นี่นะครับ พวกระบบ F7 ระบบ boost FPS อะไรต่างๆ นี่เขาก็มีเยอะนะครับ ผมปิดทวิตเตอร์ปิดอะไรที่มันรำคาญหูรำคาญตาละ
ร้านแดงพี่ร้านแดงร้านแดง
เขาไม่นิ่งนะ
ร้านแดงไปด้วยได้ไหมครับไปด้วยได้ไหม
เออไม่มีรถเนี่ยไม่มีรถสี่เนี่ย
ไม่มีรถสี่ใช่ไหมครับ ผมมีอ่ะเดี๋ยวผมเบิกรถกันนะครับไปพายพวกลูกสมุนไปเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาพวกลูกสมุนขึ้นมา
ไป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 
ได้ได้ร้านแดงมาไหน mark อี mark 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 to map mark to map mark mark เซกเบิร์ก
เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปดิ
ได้ได้
เออมันต้องเป็นงานเลยดิ
ทางไหนทางไหนมึงรู้ทางใช่ไหมเนี่ย
ซ้ายซ้ายซ้ายข้างหน้าซ้ายอ่ะ
มาละมาละ
โอเคโอเคโอเค mark เซกเบิร์กเรียบร้อย
เออเนี่ยที่เขา mark อ่ะ ขวาขวาขวา
เออกูรู้แล้วกูรู้แล้วน้องมาแล้วนี่ไงไปชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ใส่แม่งเลย
เฮ้ยโทษทีครับเพีย
เอาแม่งดิเอาแม่งดิพวกเอาแม่งดิ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
ยิงดิมึงยิงดิเพื่อน
เฮ้ยยิงอะไรกูมือไม้สัตว์ตายหนึ่ง สวย ถ้ากูไม่ตีเซมันอีเมไม่ได้เอ้ยอีโม เฮ้ยโป้งนี่ไงกูบอกแล้วไม้เดียวตายเพื่อนตายนี่ไงโอ้ ชุบชุบเพื่อนเอ้ยกูชุบแล้วมึงแย่งชุบไหมวะเฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ได้ชุบมันป้น ไหนกูปล้นเพื่อนนี่มีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย <laughs> กูปล้นเพื่อนตัวเองไอ้กิตตัน10 อัน <laughs> โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยกูปล้นมันเรียบร้อยละกระหังกระหังกูเจอกระหังเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันฮัลโหลลูกพี่ลูกพี่ไปไหนต่อครับลูกพี่
แจ้งเตือน ระบบจะทำการลบยานพาหนะ
หาไฟเลยพี่ไฟใหญ่ไหมล่ะ
ไป
อดีต
เออสับไปกลางสับไปกลางเลยพวก
ไป
กรุณาเก็บยานพาหนะให้เรียบร้อย
เอองั้นไฟใหญ่แม่งเลยลุยดิ
โอ้สายไฟกลางนี่คือไฟใหญ่สุดเลยนะน้องๆ
นี่นี่เดี๋ยวเอานี่ก่อนเลย
เอาไปไหนอุ้ยมันอุ้มเพื่อนมัน
เดี๋ยวขึ้นรถไปก่อนเดี๋ยวพี่
รถจะลบรถจะลบรถจะลบ
ไหนกระทืบ ไอ้โอ้โหรถจะลบรถโอ้โหวุ่นวายชิบหาย
อ๋อไอ้คุย
โง่จัดโง่จัดไอ้เหี้ยกระจอก
วุ่นวายเกมเมอร์เลย วุ่นวายเกมเมอร์เอ็กซ์ไซเกมมิ่งขึ้นมา
ไปเพื่อน
กระหังขึ้นมา มึงว่ารถเรากับคันนู้นคันไหนแรงกว่า
เออค่ะเออคันนู้นแรงป่ะเลยคันนี้ส่งตังจัด
เอ้าไงพูดงี้นะ เดี๋ยวมึงคอยดู
มาดิมาดิ
คันนั้นมันได้แค่ต้นแหละเหี้ยต้นได้ปลายแผ่วเดี๋ยวโดนกูแซงท้าย
ไม่มีทั้งต้นทั้งปลายเนี่ยเล่นอย่างเงี้ย
<laughs> เอ้ามันเลี้ยวไปไหนแล้ววะ
ไม่เห็นฝุ่น
โอ้โหไม่เห็นฝุ่นเลยอ่ะไม่เห็นฝุ่นไม่เท่าไหร่ไม่เห็นรถเลย
เออเนี่ยตรงนี้ไม่ไหวสายไฟกลางสายไฟกลาง
โอ้ยเหี้ยเด็กกระดกอย่างเยอะเลย
ไปหาเพื่อนดีไปหาเพื่อนใส่ไปกลางเลี้ยวขวาไปดิ
ตรงไปดิตรงไปดิ
เออรู้เร็วรู้เร็วโอ้โหมึงเดี๋ยวรอบหน้ากูให้มึงขับละ
โอ้ไม่รู้ความเลย
อุ้ยไหนเพื่อนอะ
เดี๋ยวรอบหน้ากูให้มึงขับละ ไหนเพื่อนอะไร <laughs> ยังไม่มีเพื่อน
ขวาขวา
ตรง
เราเลย
ขวาเนี่ยขวาเห็นปะเนี่ย
ไปดิตรงไปดิ
โอเค
โอ้ไม่รู้ความเลยไอ้เหี้ย
ไป
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาเว้ยเว้ยบูเว้ยเหี้ยอ่ะลุมอ่ะเหี้ยมีทั้งกัปตันอเมริกากับกระหังเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยประเทศไทย นี่เดี๋ยวกูกับมันเองตัวเนี้ยเดี๋ยวกูกับมันเองบูทเบิร์ดอะไรกันนี่ไงหลบนี่ไง นี่ไงนี่ไงบูทเบิร์ดอะไรบูทเบิร์ดอะไรฮะเบิร์ดอะไรเบิร์ดวันว่างๆก็เปล่า ฮะหรือว่าเบิร์ดธงชัย เรียบร้อย
กูได้สัตว์
เฮ้ยไอตัวนี้มันเก่งจังวะ
พวกมีรถพวกหยิบรถหน่อยพวก
ขึ้นมาขึ้นมาเออ
ไปตรงนู้น
กูรู้ safe zone ครับมาตามมาตามมา
เออนึกว่าไม่รู้ความมาพวกโทษทีนะพวก
เฮ้ยหิวแดกข้าวง่าแดกตีน <laughs> เออพวกมันอย่างเยอะเลยพวกเด็กกันหมดอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงพวกเราอะ
เอ้ยมันกระทืบมันได้เหรอมึงไปช่วยเพื่อนดิเพื่อนโดน เอ้าไอ้เหี้ยนี่อะไรของมึงเนี่ย เอา เฮ้ยอ๋ออันนี้ safe zone ครับตีไม่ได้ โอ้โหมันเบิกรถบัสคันใหญ่เลยว่ะเหี้ยมันเบิกรถบัสคันใหญ่เลยว่ะรถบัสประชาชื่นน่ะโอ้โหแล้วมันชนเอาผ่ากระดงกระเด็นกระดอนเลย ถ้ากูลงรถแล้วมึงจะลงมะเพื่อน
ลงดิเพื่อน
ใช่เหรอ
อะไร
กูมีน้ำยาป่าวะ ถ้ากูลงรถแล้วมึงจะลงใช่ปะ
ลงดิลงดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยชน อุ้ยเหี้ยรถพังลงซ่อมก่อน <laughs> เอากูตายไอ้เหี้ยกูจะมันมาทิ้งกูตายเฮ้ยเพื่อนจุ๊บหน่อยเอ้ากู <laughs> เฮ้ย โอ้กูไม่น่าแกล้งเพื่อนเลยเนี่ยแม่งกำตามสนองว่ะ เฮ้ยเพื่อนกูไปไหนอะเอ้าเพื่อนกูไปไหนอะ เอ้าเพื่อนกูเอ้าเพื่อนขึ้นมาดิขึ้นมาเร็ว
แล้วเพื่อนกูมาไงควายไม่แพงต่อ
กูขอโทษ
หัวยัดแม่อย่างเยอะเลยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูจะแกล้งมึงแต่กูรู้แล้วนะกรรมมันตามสนองจริงไหมอ่ะ <laughs> กูตายคนแรกเลย
โคตรฟรีไอ้เหี้ยมงจัดมงจัด
เออมงเท่งนำเอาดิบดีวะเออน้องเท่งหนองไงเพื่อน
เดี๋ยวนี้ข้างหน้าข้างหน้าเพื่อนเพื่อนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เออเอาดิเอาดิเอ้ยโอ้โหมันเป็นรถบัสเลยนะ
เออไหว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 ลงนี่ลงนี่
นี่ปิดตัวชุบปิดตัวชุบปิดตัวชุบเอารถปิดตัวชุบ เดี๋ยวผมเล่นมีดเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ยเล่นมีดควักปืนยิงแม่งเลยสัส <laughs> กูจะเล่นมีดกูควักปืนเฉยเลย อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงดูมีดกูเหมือนพวกสายไหมเลยเหี้ยเอ้ยแทง จ้วงจ้วง จ้วงอุ้ยมีดนี่แรงมีดนี่แรงหนึ่งทีตายถ้าอีโมนี่ไงโอ้โหมีดอย่างแรงเลยปั๊มยาไม่ทันนะเนี่ย มาเด้มาเด้ มาเด้ อุ้ยอุ้ยมาเด้ มาเด้
พ่อ
เอ้ย มีเสียงพ่อ นี่โดนมีดกูหมดเลย อุ้ย นี่ไงสัตว์อนิเมะมั่วๆไอ้เหี้ย อุ้ยจานิโมอยู่แล้วอ่ะอนิเมะมัน ยัดมัน damage มีดเราแรง มีดเราทีเดียวตาย สวยเพื่อนเดี๋ยวประชาชื่นมาว่ะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนประชาชื่นยกพวกมา มาดิสัตว์
ไอ้กล้วยเหี้ยอ้วน
เชงหลังถนนไหนสัตว์ฮะมึงฮะเจอสายไหมกูแทงอ่ะแทงท้องอ่ะ หืมหืม หืมหืม หืมหืม
กูไอ้สเตฟานตัวฟรีเลยยัดแม่หน้าหี
เฮ้ยมันมามันชุบกัน มันชุบกันหลังถนนไอ้เหี้ยมันเชงกันหลังถนน เฮ้ยนี่ไงได้โชว์ trick ใหม่พอดีเลย trick ใหม่เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์เฮ้ยแม่งโอ้มึงดูเพื่อนมันหลังแอนอะ เอา trick ใหม่ทีบอีโม นี่ไง trick ใหม่ไม่ต้อง trick ใหม่ไม่ต้องเลยไอ้เหี้ย trick เก่าก็ใช้ได้นี่หว่าเฮ้ยแทง โอ้ยโอ้ยโทษอากาตันนาฬิกา โอ้ยเหี้ยนี่มันขึ้นได้คนเดียวอ่ะ ไอ้มึงตีไม้ดิมึงตีไม้ดิเพื่อน เออสวยสวยอีกทีนึงอีกทีนึงกระดกเออโอ้ย
ควยเหี้ยโดนในสัตว์
คุยอะไรคุยสุดเหรอไอเด็กขี้อ่ะ
มึงคุยเลยอ่ะ
ถูน้ำลายใส่มัน กูถูน้ำลายใส่มัน เหี้ยมึงก็ขยันชุบนะไอ้เหี้ยท่าตรงเนี้ยไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกับตรงนี้วะ กูถามจริงๆเหอะฮะ เฮ้ย อ้าวนี่โดนกูทิ้งใหม่นะโดนกูชิดจ้วงแทงนะนี่ กูเรียนทิกมานะกูเรียนมาเยอะนะ นี่ไงนี่ไงสัตว์หิวแดกข้าวข้าวไม่ต้องแดก ถุยเล่นน้ำลายอีกทีนึง <laughs> อุ้ยโดนประชาชื่นกลืนเหรอเนี่ย เฮ้ยโอ้โหกูจะหม่งไม้เพราะอย่างเงี้ยแหละเฮ้ยโอ้โหโอ้โหภาพนัวมั่วไปหมด
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเล่นตรงนี้ไปเลย
สวย
ไม่รู้กันอ่ะ
ไปส่งพารถหน่อย
ได้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป ไม่รู้จะไปไหนเดี๋ยวกูพาไปวงนัว เอาไหมเอาไหมเอาไหม <laughs> งั้นไม่เอา
โอ้โหโคตรเยอะ
มันเยอะกันมันอยู่กันเต็มเลยเอาเพื่อนไปพาวรถก่อน
ขอบคุณครับ
มันพุ่งเลย
พุ่งคุยอะไรสัตว์ เฮ้ยขอโทษขอโทษครับขอโทษ
บัฟในโซนเฉยบัฟในโซนเฉย
เหรอ
บัฟใน safe zone เฉยเลย
เดี๋ยวมันด่างรั่วเพื่อนมันด่างรั่ว
รั่วคุยอะไรวะให้สัตว์คุยไอ้เหี้ยเงาอ่ะ รั่วคุยสัตว์กูไม่ใช่ถังน้ำมึงอะรั่วไอ้เหี้ยอะไรแม่มึงไอ้ดอกมึงไอ้ลูกกะหรี่แก่เหี้ยแก่โลเพคุย
แก่แม่
ไอ้แก่
แก่โลเพเหี้ย
มึงไปทำนี่เหี้ยไปลั่นนึงไปลั่น
เออเฮ้ยกูมีปืนนะกูยิงก็ได้นะไอ้สัตว์แก่โลเพพวกเหี้ยเนี่ยกูไล่กระทืบแม่งเลย
ยิงไปเลยยิงไปเลยเอาเลย
พวกแก่โลเพ
ลั่นมาดิคุยสัตว์
แม่มึงไอ้แก่คุยเสียงโคตรแก่ไอ้เหี้ยกูยิงไปก่อนเลย สวยอนิเมะมันเพื่อน คุยแก่โลเพไอ้เหี้ย
ปอมเหี้ยกระจอกตัวกระจอกเลย
อีดอกนี่ตัวลันแหล่เลยเหี้ยผัวก็แก่โลเพไอ้เหี้ย
โอ้โหเพื่อนมันก็หัวงอกไอ้ควาย
แก่โลเพไอ้เหี้ย
ลงมาเถอะพี่อยากเล่น
ไม่กูยิงแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไงเหี้ยแก่มึงเป็นเหี้ยอะไร กูยิงวังหมดเลย
ปั๊มหน้ามึงด้วยไอ้เหี้ย
พูดมาไหว
คุยแก่มึงเป็นเหี้ยอะไรอีดอกนี่เป็นเหี้ยอะไรฮะคันหีอ่ะมึงอ่ะ
คันหีแม่มึง
หีแม่มึงอะคันไอ้แก่ไอ้แก่คันหี คันหูไม่รู้เป็นไรแม่มึงคันหีไม่ได้คันหู ไอ้มึงไปอุ้มเพื่อนอ่ะกูโดนยิงไอ้เหี้ย ไอ้คืออย่างงี้คืออย่างงี้
กว่าจริงกว่าจริง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงยิงกูไอ้ควาย ยัง
เฮ้ยเฮ้ยเมมเมม สวยเหี้ยเพื่อนกูมาช่วยมึงตายแน่ไอ้เหี้ยแก่ไอ้สัตว์ มาดิเหี้ยขวดมันไม่แตกเว้ยเหี้ยแก่เหี้ยเนี่ยแหมมันมีแบบดักรอบูทกูไอ้สัตว์ มึงมาบูทแบบเมื่อกี้ใหม่ดิมึงบูทมาแบบเมื่อกี้ใหม่ดิไอ้หมุนหมุนอะเออ มาดิกูขออีกรอบมึงงี้ กูขออีกรอบมึงงี้หมุนหมุนเนี่ย ไม่ไงเขกแม่งไงสัตว์ เฮ้ยตะโป้ง หลบ
ทำเฮียอะไรพี่กูไม่เย็ด
เออเฮียงเป็นเฮียอะไรวะไอ้เฮียพวกเฮียแก่นี่เป็นโรคไอ้สัตว์
แก่เหมือนงอกนะไอ้เฮีย
ควยเฮีย
ไอ้สัตว์ไอ้เฮีย
คุยอะไอ้เฮียไอ้เด็กเฮียไอ้เด็กเฮียไอ้คุยไอ้สัตว์เฮ้ยเพื่อนกู เฮ้ยไอ้เพื่อนกูขอโทษ มันตายแล้วเพื่อนเฮ้ย นี่ไง นี่ไงกูชุบเพื่อนก่อนกูชุบเพื่อนก่อนฮัลโหลพี่ยิงหน่อยพี่คนลงยิงหน่อยพี่
ได้
ยิงหน่อยพี่ชายยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยพี่
โอ้
โอ้ยไอพี่ยิงกูดิพี่โอ้ยิงพ่อทางนู้นเลยสัส กูอะไรไอ้สัตว์เป็นที่อะไรกับกูมากปะ ฮะเป็นที่อะไรมากปะฮะ เป็นที่อะไรมากโอ้โหไอ้เหี้ยนี่เพิ่งเกิดมากูเอามันล่วงอีกแล้ว ไอ้เหี้ยนี่กูชุบละ เพิ่งเกิดมา เฮ้ย เอาถีบกูให้ลุกดิถีบกูลุกมึงซวยอ่ะมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วเพื่อนมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
สัตว์นะ
ฟอร์มอะไรเนี่ยมึงฟอร์มอะไรเนี่ย
มึงอะฟอร์มกูอะไร
ไอ้กะหรี่มึงเป็นไรวะให้กะหรี่มึงเป็นไรไว้กะหรี่
เหี้ย
มึงเป็นไรไว้กะหรี่
สัตว์อีลาอูนไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูตายไอ้เหี้ยลืมดูก่อนลืมดูเลือด
แม่แพมอยู่นั่นไงคุยเสียงอย่างกระเทยเลยคุยหน้าต้นตีน